ครับผมหลังจากที่ได้อาหารมาแล้วเด้อวันนี้ได้มาพาบ่เบิ่งแนวกิน อันนี้จะเป็นคือจังนั้นว่าใกล้บ้านห้องแต่ว่าบ่ใส่หยังใส่แต่สวัสด สมมุตินี่จะเป็นเครื่องเคียง อันนี้จะเป็นแหนมหมู เบิ่งทรง ประมาณนี้แหละ มาบ่นี้จะพามากินเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว่าจะเป็นจังได๋ สาหร่ายนี่ขายบ่ได้มานำตลอด แล้วกินจังได๋อู้เสียฮอดขาดบ่นี่ เอา มาชิมเบิ่งว่ามันสิเป็น รสชาติจังได๋ แต่ว่านี่แซ่บอยู่นี่สีเหลืองๆนี่อืมยำอุปาปาดีเขาเอิ้นหยังบุนี่ สิเป็นเครื่องเคียงหั่นล่ะ พอท่าอยู่ด้วยล่ะ อืมรสชาติครับพอได้อยู่ แต่มันเป็นแหนมแหนมนี่ อยากเลี่ยงเล็กน้อย นี่สิออกไกล อืม ออกไกล น้ำมันสิข้นๆแน่ไหม เข้าในสิใส่แป้งเอามั้ย อืม เขาท่าอยู่ นี่เป็น หัวหอมดอกนี่หัวหอม เอามาสองเปียงเอามาคือขนาด นี่นี่ เลี่ยน แหนมหมูนี่ ที่เป็นซ่องเลี่ยนเลี่ยนแน่ไหม แซ่บแต่เขากับสาหร่ายนี่แหละ แซ่บครับ เขากับสาหร่ายนี่โอ้ย โอ้ย พูด เล่นไปเขียบนี่บ่ปานใดวะ บ่ถนัดปานใด นี่อันนี้แซ่บมากมากอันนี้แหละ อืมยำปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดดี เอาตอนนี้ละ เอาไปกินถึงตอนนี้ละ มา